นิทานเวตาลเวตาลมีมานานแล้วนี่ รู้ไหมหนอคนดี เรื่องนี้มีดี10เรื่อง เนื้อหาก็ดีคำสอนนั้นช่างปราดเปรื่อง ข้อคิดในเรื่องย้ำเตือนถึงความภาคเพียร ต้นกำเนิดสันสกฤตสุดฮิตอินเดียคิดมา ร้อยแก้วนั้นนา ปริศนาเวตาลนมสท่านนี้ ทรงมีพระปรีชาชาญ รูปแบบนิทานสอนนิทานเวตาลรำพัน เจ้าตัวเวตาลจะคอยตั้งปัญหา เป็นปริศนาปัญหาคอยถามห้ามตอบ สติครอบครองต้องเฉลียวตั้งมั่นในกรอบ อดกลั้นไม่ตอบได้ออกจากป่าช้าทันที ให้ถามกี่ครั้งกี่ครั้งคนฟังห้ามเอ่ย เงื่อนไขเฉลยเปิดเผยให้คืนสู่ที่ เรื่องที่10นี้สำนวนดีมีมาหลายปี ข้อคิดที่มีนั้นดี มีความภาคเพียร